สวัสดีครับ ใน step ที่ หนึ่ง นี้จะสอนการติดตั้งโปรแกรม GX Work สอง นะครับสำหรับโปรแกรมนี้จะติดตั้งเพื่อใช้สำหรับ พี แอล ซี Mitsubishi นะครับ เพื่อเปิดโปรแกรม เพื่อจะโหลดโปรแกรม ตัวโปรแกรมวงล้างรถหยอดเหรียญเข้าไว้ในตัว พี แอล ซี นะครับ ก่อนอื่น ไปที่ Flash Drive นะครับ ไปไปที่โฟลเดอร์ใน Flash Drive แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ใน Flash Drive จะมีโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ให้ไปที่ติดตั้ง พี แอล ซี GX Work สอง ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปก็จะเจอโฟลเดอร์ GX Work สอง ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก แล้วให้เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็น Product ไอ ดี ให้จดหมายเลข เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ แปด ตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ disk หนึ่ง ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปที่ไฟล์ Setup ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิก รอสักครู่นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กด next ตรงนี้ให้ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้ง เอ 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 บี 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 ตรงนี้ให้ใส่หมายเลขเมื่อสักครู่นะครับ ที่ให้จดเอาไว้ก็คือ เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ แปด แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็กด next เลยนะครับ แล้วก็กด next อีกนะครับ แล้วก็กด next อีกนะครับ ทีนี้ก็รอ โปรแกรมกำลังทำการติดตั้งนะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักนะครับในการติดตั้ง ก็รอสักครู่นะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ ผมก็จะเล่าหลักการของโปรแกรมตัวนี้ให้ฟังนะครับ โปรแกรมตัวนี้ชื่อว่าโปรแกรม GX Work สอง นะครับ ซึ่งเป็นของแบรนด์ Mitsubishi นะครับ ซึ่งเป็นผู้ทำ พี แอล ซี เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นจะเรียกว่าเป็นแบรนด์แรกๆของไทยที่นำมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Mitsubishi เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างใช้สะดวกแล้วก็มีการสอนค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมเองก็เรียนมาจาก Mitsubishi ก็เลยถนัดตัวนี้ จริงๆมีหลายแบรนด์นะครับ Omron ก็มี Keyence ก็มี Panasonic Delta Siemens นะครับ มีหลากหลาย แต่วันนี้เราจะรู้จักแค่ Mitsubishi ก็พอนะครับ อันนี้คือกระบวนการติดตั้งครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆรอนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่นิยมมากนะครับ นิยมมากเลย ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะใช้ Mitsubishi เป็นส่วนใหญ่ เครื่องจักรอัตโนมัติต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นใน ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เขาก็ใช้โปรแกรมตัวนี้แหละที่ใช้ในการเขียนขึ้นมานะครับ ซึ่งความสามารถก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ทีนี้เราอาจจะไม่ได้ทำถึงขนาดอุตสาหกรรมนะครับ เราใช้แค่ทำเครื่องล้างรถหยอดเหรียญเล็กๆธรรมดานะครับ ถ้าใครที่มีพื้นฐานการเรียนโปรแกรมมาบ้าง ก็น่าจะอ่านโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมาน่าจะเข้าใจ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็กดโอเคนะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคอีก กด yes นะครับ Information Notepad อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คลิกกากบาทออกไป ตัวนี้เขาบอกว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ successfully installed GX Work สอง นะครับ คลิก finish เพื่อออกนะครับ ก็กด finish ก็คือเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้โปรแกรมได้ติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไปดูนะครับว่าหน้าตาโปรแกรมเป็นแบบไหน หน้าตาโปรแกรมที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็คือตัวนี้นะครับ ลองมันจะเป็นสีแดงๆนี่นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม GX Work สอง นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใช้เปิดโปรแกรมล้างรถหยอดเหรียญนะครับ ซึ่งจะเป็นสเต็ปถัดไปหลังจากนี้นะครับสำหรับสเต็ปหนึ่งก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าการติดตั้งสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็รอติดตามเข้าไปดูสเต็ปสอง สเต็ปถัดไปนะครับ